ก่อนได้รับหมายสารเอ้ยไม่ใช่ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ โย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 
โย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  บุกี้บุกี้นี่
บุกี้บุกี้ซักผ้าซักผ้า
ซักผ้าซักผ้าของคุณหมอสุนินของบ้านคุณหมอสุนินของบ้านคุณหมอสุนิน
มาม่าผัดมาม่าผัด อ๋อเขาว่าไม่ใช่บอกว่าเล่าหรอกชอบมาสนุกดีอ่ะกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ใช่ของเรา ครับผม กดนะคะ เพราะว่าเป๊กนะคะจะพาไปเจอแขกรับเชิญสาวสวยอีกคนนึงค่ะ คนนี้บอกได้เลยนะคะ นอกจากสวยแล้วเราดูเนี่ยภายนอกนะ ทุกคนผิวสว่างกระจ่างใสออร่ามาก แล้วมั่นใจเหลือเกินว่าสวยขนาดนี้สุขภาพภายในจะต้องดีมากๆเลยนะคะ เป๊กก็เลยอยากรู้ว่าวิธีการดูแลเอาใจใส่ร่างกายของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามาทีไรสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ ต้อนรับคุณเนทหทัยรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เป๊กสวัสดีพี่พุทธค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
คุณเนทดูเป็นแบบ
ฮะ
โอ้หนอ
healthy ดูดีดูสง่ายิ่งมายิ่งจึ้งยิ่ง
ครับ
แต่ละปีอายุเรามากขึ้น
ปัง ค่ะแต่
ครับ
และ
แต่งหน้าบางมาก
อุ๊ย หน้าบางเลยแต่งหน้าน้อยใช่ไหมคะอุ้ยดีจังเลยอ่ะเนาะ
หน้าแบบ จริง skin ดีมาก ใช่ เป็นไรคะเป็นไร
นี่ไงโอ๊ยโอ๊ย
ผิวมันออร่ามันแบบมันแสบตามาก
โอ้โห ชอบ feel นี้มาก
โถขอให้ขอให้ปิดสนิทไปเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวแหมอย่าอวยพรเพื่อนอย่างนั้นสิครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็เรียกว่าตั้งใจมาบอกต่อเคล็ดลับการใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ ทั้งเรารักตัวเองเรารักคนรอบตัวเรานะคะ รวมถึงใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะ
ครับ
เนเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากกลับไปสุขภาพดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้หลายคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะด้านหน้าของเนทตรงนี้คือดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปนะคะ
จริง
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้หลายคนที่อยากจะได้สิ่งที่ไปเติมเต็มการดูแลตัวเองนะคะ รวมถึงคนรอบตัวเราตัวนี้เหมาะมากๆค่ะ
ค่ะ ก็คุณเนทมาครั้งที่แล้วว่าก็เห็นแฟนรายการเขาบอกว่าเขา
ครับผม
love มากทุกคนที่ซื้อไปบอกรู้สึกดีมากแล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่เขาเรียกว่าการดูแลสุขภาพร่างกาย
ค่ะ ใช่
healthy เนี่ยทุกคนคือต้องการหมดทุกทุกคนต้องการอายุยืนแล้วก็สวยจากภายในสู่ภายนอก
ใช่เพราะว่าจริง ๆ ต้องบอกก่อนว่าในรังนกค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีสารสำคัญอยู่หนึ่งตัว นั่นก็คือไกลโคโปรตีนนะคะ ตัวนี้เขาจะชื่อว่านานะหรือว่ากรดเซียลิกซึ่งดีต่อใจเรามาก
ครับ
ๆ นะคะ แล้วก็เป็นเคล็ดลับความสวยของสดความสดใสของเนสแบบนี้เนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ยิ่งใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้ค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับตัวเอง รวมถึงคนที่เรารัก เริ่มต้นจากการเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ รวมถึงเสริมสิ่งดีๆแบบรังนกดอกบัวคู่ตัวนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะเป๊กก็เคยเห็นพี่พูดสมัยก่อนน่ะคนไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่ารังนกมันแพง
อ่
ครับ
คนที่กินได้สมัยก่อนก็คือคนจีนมา
า ค่ะ
อืม
โกยของเราไปหมดน่ะ
ใช่ อุ้ยที่จีนนิยมมากนะคะ
อืม
ตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่คือจะบอกว่าโดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงแบรนด์นี้อะค่ะรังนกเครื่องดื่มเรื่องเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปของดอกบัวคู่จะบอกว่าคนจีนนิยมและชื่นชอบ
อ่าฮะ ครับ
เอาไปขายดีที่จีนเหรอคะ
มาก ขายดีมากค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆ เนี่ยถ้าเราไปศึกษาความแบบเขาเรียกว่าการที่คนจีนนิยมทานจะรู้เลยว่ารังนกเนี่ยคนจีนทานมาเป็นพันๆปี
ค่ะ
อือฮึ
อืม
คือเขาจะชื่นชอบเขาจะมองว่าเป็นอาหารที่ดีมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ฮ่องเต้เนาะฮ่องเต
ถูกต้องใช่เหมือนเมื่อก่อนเนาะที่สำคัญถ้าเป็นแบรนด์ของเราก็คือดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปเนี่ย
้ ฮ่องเต้
ครับ
คนจีนจะให้ความมั่นใจ เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบวางใจเชื่อมั่นนะคะ
ค่ะ
รวมถึงในตลาดประเทศไทยเองเราก็นิยมมากนะ
ครับนะฮะ
คุณแต่ว่ายุคนี้นะผู้หญิงจะกลัวผู้ชายก็เหมือนกัน
ค่ะ
เออ
กลัวอ้วนกลัวอ้วน
อ่ากินไปแล้วจะรสชาติยังไงแล้วจะอ้วนไหม
รสอร่อยไหมน้ำตาลสูงหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยนะคะนี่ไม่ต้องกังวลตั้งแต่รสชาติเลยหลายคนเนี่ยจะติดใจนะคะในคุณภาพและปริมาณเนื้อรังนกเขาให้เยอะมากพี่เป๊กนะคะพี่พุทธตัวนี้จะบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมได้ทานเนี่ยรสชาติอร่อย
ค่ะ
ครับ
กลมกล่อมนะคะรวมถึงเป็นสูตรลับเฉพาะของดอกบัวคู่
อืม
และเนื้อเขานะเนี่ยชอบมาก feel ส่วนตัวคือ
เป็นยังไงฮะ
เวลาที่เราทานเนี่ยเนื้อเขาจะได้สัมผัสพี่พี่พุทธอยากลองไหมคะ
ได้สิครับ
อ่ะพี่พุทธจะต้องติดใจพี่เป๊กขาขออนุญาตที่สองมาตรฐานพี่เป๊กพี่เป๊กขา
อุ้ยนั่งอยู่ตรงนี้มาตั้งนานส่งให้คุณพุทธก่อนซะแล้ว เอาขอบคุณมากค่ะ
ค่ะหนูเสิร์ฟค่ะขออนุญาต
แล้วแล้วโทษนะคะ
ค่ะ
ให้เปิดเองด้วยค่ะ
อุ๊ย ขอโทษอุ๊ยพี่
โอ้
พี่เป๊กไม่ตั้งใจจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ป่ะ โอ้
อันนี้คือเป็นทับ
ดูก็รู้ว่าลำเอียง
ขอโทษจริงๆค่ะ
ของของที่ผมของที่คุณเนสให้มาผมเป็นสูตรดั้งเดิมนะฮะโอ้รสชาติอร่อยนะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็
ใช่เนื้อเนื้อเนื้อเป็นไงคะเนื้อรังนก
เนื้อแบบเนื้อ
ค่ะ
มาก
พี่พี่เป๊กหนูขออนุญาตอ่ะหนูหนูขอ
เนื้อละเอียดมาก
อันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้ไม่คืนยึดเลยแล้วกันโอเคค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ นี่ค่ะก็คือจะบอกว่าเวลาทานเนี่ยเราจะสังเกตเสียง
เนื้อรังนกแบบแน่นๆมากๆ
ใช่ ถูกค่ะคือเนื้อรังนกของเราพี่เป๊กลองนะคะ
เต็มเต็มไม่จะให้กล้องดูว่าเต็มเต็ม
อ่า
ครับ
คือคุณจะคิดว่าข้างบนนี่เป็นน้ำแบบ
ค่ะ
ไม่ใช่นะรังนกอยู่ตั้งแต่
รังนก
ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่
กล้าพูดเลยนะตั้งแต่คำแรก
อยู่ตรงนี้ตั้งแต่คำแรกเลยเขา
จนถึงคำสุดท้าย
เขาแน่นอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงนี้ไม่ใช่น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำของเขานะนี่รังนกเลยนะ
ใช่ ไม่เคยทานที่ไหนได้เยอะขนาดนี้เหมือนกันนะคะแล้วรสชาติคือจะบอกเลยว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของดอกบัวคู่มันเลยอร่อยมาก
อืม
อร่อย
กลมกล่อม
นะคะ
มาก
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากเห็นไหมจริงๆเรามีสองสูตรก็คือดั้งเดิม
ใช่ครับ
อร่อยมาก
กับไซริทอลอ่า
ครับ
อร่อยเลยชื่นใจ
เห็นไหม คือเนื้อแบบแน่นๆพี่พุทธทานเห็นเนื้อไหม
เนื้อนี้เนื้อเนื้อยังมีอยู่เลยนะ
เด้งเลยโอ้โห
ไม่ใช่ว่าแบบว่ามีน้ำมาเจือจางเลยแล้วเนื้อรังนกนี่เดี๋ยวนี่คือเนื้อแบบ
นี่แหละ
เนื้อแน่นๆ
แน่นๆครับ
ทั้งคนไทยคนจีนติดใจสิ่งนี้เลยคุณภาพและปริมาณเนื้อรังนกค่ะเยอะ
ครับนะ
แล้ว
จริงๆค่ะ
ไม่ประเด็นคือไม่รู้เขา ดอกบัวเขาทำได้ไงปกติเวลากินรังนกอ่ะบางทีน้ำไหลเข้าไปในคอเหลือแห้งๆติดก้นขวดไว้ไม่พอดีแต่อันเนี้ยเขาไปด้วยกันนะเขาไปด้วยกัน
อ่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ เนี่ย คุณผู้ชมเวลาทานเนี่ยจะชอบมากเลยเพราะมันหนุบมากอืม
อืม โทษนะไม่เอาลิ้นเข้าไปในขวดเลยละคะ
อืม พี่ปุ๊ขา
ไม่ได้อย่าทำ
พี่ปุ๊ขาไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มีขวดใหม่ให้อีกสองค่ะเอาของพี่เป๊กมาให้พี่พุทธด้วย
ค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะไม่ไม่ต้องซื้อเถอะเพราะว่าเขาน่าจะโปรดี
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ถูก
อยู่วัน
ดี
แล้วจะ
นี้
มาก
บอกว่าปีใหม่นะคริสต์มาสนะ
ค่ะ อ่ะ
ยกเป็นของขวัญไป
ซื้อ
ถูก
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
ฝาก โอ้
อันนี้เหมาะ
ด้วย
จริง
มากเลยเนี่ยจะบอกเลยว่าโปรวันนี้ที่มานั่งคุณผู้ชมย้ำอย่างนี้ก่อนว่ามีเฉพาะนะเฉพาะในคุยแซ่บShow
จริง
เท่านั้นนะคะ
เปิดขวดใหม่เถอะอืม
อ่ะ โปรนี้คุ้มเพราะอะไรพี่พี่พุทธ
ค่ะ
จัดเลย
เนี่ยจะให้ไปเลยซื้อสองแถมสอง
อุ้ยคุ้ม
อุ๊ย
จุกๆเฉพาะคุยแซ่บShow
มาก
นะคะคุณผู้
ครับ
เลิศ
ชมขาดูดีๆนะถ้าวันนี้คุณซื้อรังนกดอกบัวคู่นะคะขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร สองแพ็คนะ
ครับ
เราแถมในไซส์ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ไปอีกสองแพ็ค
โอ้
ซึ่งในหนึ่งแพ็คมีหกขวด
ครับ
คุณผู้ชมได้ทั้งหมดเนี้ยยี่สิบสี่
เลิศ
ขวดไปเลยจุกๆนะคะจากปกตินะคะราคาสองพันหกร้อยสี่สิบ
โอ้โห ครับ
คุณผู้ชมจ่ายในรายการคุยแซ่บShow เท่านั้นเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทประหยัดไป หนึ่งพันหกสิบแปดบาท
เลิ ศ
ว้าว
แต่แต่แต่ต้องรีบโทรนะเพราะว่าเรามีจำกัดแค่สองร้อยชุดเท่านั้น
ครับ
ให้แค่สองร้อยชุดนะเธอ
สองร้อย ชุดเบอร์ขึ้นมาแล้วไลน์ขึ้นมาคุณผู้ชมรีบกดนะคะ ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด หรือ ไลน์ แอด มี at sign ด้วยนะ ดี บี เค เก้าเก้าเก้าค่ะ
อันนี้ขออนุญาตนะคะขอสงวนสิทธิ์นะคะทีมงานคุยแซ่บทุกคนหยุดสแกน
ค่ะ อ่ะ
คิว อาร์ Code ก่อนนะคะ
อ่า
ขออนุญาตไว้ให้แฟนรายการนะคะแอหยุดเลยนะคะหยุดทำนะคะ
<laughs> ทีมงานกำลังรีบเลยนะ
เพราะว่าเป๊กกลัวมากเกิดซื้อตรงนี้ตัดราคาแล้วมันไปเปิด TikTok ในคุยแซ่บ
ค่ะ ค่ะ
Show แล้วไปขายราคาหนึ่งไม่ได้คนไม่ได้นะห้ามนะแอบมองอยู่
คือจะบอกเลยนะข้างนอกไม่เจอราคานี้นะ
ไม่ได้ไม่
จริง
เฉพาะคุยแซ่บ Show ละสองร้อยชุดเท่านั้น
สองร้อยชุดน้อยไปไหมอ่ะ
ค่ะ ไม่รู้แหละ แต่เอาต้องเอาให้ทันนะ
อ่ะคุณผู้ชม รีบนะสแกน คิว อาร์ Code นะวันนี้โปรนี้เฉพาะรายการคุยแซ่บ
ค่ะ
Show นะครับสองแถมสองก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้ไปยี่สิบสี่ขวด
ค่ะ ถูกต้อง
จะทานเองจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานหรือจะซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
อันนี้เป็กชอบอะไรป้าของเขาว่าไม่ต้องทุรนทุรายไปหาช้อนลงช้อนเล็กนะ
ไม่ต้อง
เทยังไงไม่รู้กินแค่กระดกมันเกลี้ยง
เกลี้ยงเลย
ใช่
กิ๊บโดยไม่ต้องเสียดายของเลย
คุณเนส
แหละค่ะ
ขอถามนิด
ดี
ค่ะ
นึงว่ามันสามารถดื่มเกินวันละสองขวดได้ไหม
มาก
จริงๆได้เพราะว่าเนทเคยมาแล้วคือมันมันอร่อยติดใจนะคะ
เออ
อืม
ถ้าไม่ต้องกลัวเปลืองอะไรก็คือดื่มได้เลยเพราะว่ายิ่งดื่มเยอะมันยิ่งดีต่อสุขภาพนะ
อ่าฮะ ใช่ไหม
สมัยก่อนคนจีนคืออย่างที่บอกเนาะโอ้โหดื่มกันเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ
ค่ะ จริงๆทานทานแทนเป็นของหวานสามมื้อหลังอาหารได้เลย
ใช่แต่จริงๆอย่างนี้ต้องบอกว่ารังนกดอกบัวคู่เนี่ยเรามีสองสูตรเนาะจะเป็นสูตรของดั้งเดิมตัวนี้จะหวานอร่อยกลมกล่อมหอมด้วยน้ำตาลกรวดคุณภาพดีค่ะส่วนอีกหนึ่งสูตรนะคะก็คือไซลิทอลคุณผู้ชมที่อาจจะอยากจะแบบหลีกเลี่ยงน้ำตาลเหมาะกับสูตรนี้มากๆนะคะ
เลิศ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อร่อยกลมกล่อมด้วยไซลิทอลสารให้ความหวานจากน้ำตาลแทนจากธรรมชาติ
คุณแต่บอกเลยของเขาไม่
ครับ
อ่ะ
ได้หวานน่ากลัวอย่างนั้นพอดีพอดี
อ่ะ ใช่ นั่นไงจะหมดแล้ว
อ่า
และจะบอกเลยนะว่าทุกสูตรของดอกบัวคู่นะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะไม่ใส่ทางด้านของสารสังเคราะห์เนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยดีต่อสุขภาพแต่ต้องย้ำอย่างนี้คุณผู้ชมขาซื้อสูตรไหนแถมสูตรนั้นนะอ่ะไม่สามารถคละสูตรได้นะคะซื้อดั้งเดิมแถมดั้งเดิมแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
อยากได้ไซริทอลด้วยซื้อเบิ้ลไปเลยสองชุด
อ่าซื้อเบิ้ลสองสองชุดไปเลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับแต่จะบอกว่าเมื่อกี้ทานสูตร original ก็คืออร่อยมากๆอร่อยมากติดใจเลยครับคุณเนสนะครับ
เป็นไงคะอ่า ใช่ไหม ต้องรีบนะคุณผู้ชมค่ะศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดนะคะศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดย้ำว่าคุณผู้ชมซื้อไซส์ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร สองแพ็ค
ครับ
เฉพาะที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้แถมในไซส์ของ สี่สิบห้ามิลลิลิตร อีกสองแพ็ค
อือฮึ
ซึ่งข้างนอกไม่มีนะคะไม่มีแถมแบบนี้
ครับ
ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดจากปกติ สองพันหกร้อยสี่สิบ และ
ครับ
เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทประหยัดไป หนึ่งพันหกสิบแปด บาทนะคะ
คุณคะแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะคะคุณก็จะได้แบบนี้มาเลยนะคะแล้วที่สำคัญในนี้เขาบอกอยู่แล้วค่ะว่าจัดส่งฟรีนะจ๊ะ
เดี๋ยว พี่เป๊ก สั่งแล้วเหรอคะ ค่ะ ไอ้
อ่า
กำลังจะบอกกำลังจะบอกเป็นเซอร์ไพรส์เลยว่าวันนี้ส่งฟรีนะคะคุยแซ่บ Show ส่งฟรีนะ
ลาย
ตอนนี้
คะ
แตกลายแตก
ตะกร้าฮอตแล้วนะคะตะกร้าฮอตแล้วนะคะ
เอ อ at sign ดี บีเคเก้าเก้าเก้า
สองร้อยชุด สองร้อยชุดหมดยัง
สั่งเลยชุดหมดแล้วเหรอ ดี บี เค เก้าเก้าเก้าค่ะ
เพิ่มได้ไหมคะหมดแล้ว
หมดหรือยังหมดหรือยังอ่าหมดแล้ว
ปล่อยไหลได้ไหมปล่อยไหลได้ไหมหรือว่าไง
หมดแล้วเดี๋ยวนะวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรามีทางทีมผู้บริหารมาด้วยอขออนุญาตนะคะได้ไหมคะพอได้ไหมให้
ไหลไหลนิดนึง
ได้ไหมคะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ดี
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
ขอขอถึงรายการจบได้ไหมครับพี
พี่ปุถานี่ทีมผู้บริหารน่ารักมากให้
่ สองแถมสองขอถึงรายการจบเป็นของขวัญให้รายการคุยแซ่บ
สองแถมสองได้ไหมคะ เนาะ
สองสองแถม
โชว์ได้ไหม
หนึ่งร้อยชุดสุดท้ายหนึ่งร้อยชุด
สอง
หนึ่งร้อยชุดสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับสแกน
หนึ่งขอบคุณนะคะ
คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนะครับนี่คือคุ้มที่สุดนะฮะ
ใช่
ถูก
นะสูตร original นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือสามารถ
อีกสุดไซลิทอลใช่
ไซลินทอลนะครับสั่งแยกกันได้
ไม่แล้วกินดอกบัวคู่แล้วฉันบอกเลยว่าเดี๋ยวเธอจะติดใจเพราะว่าของเขานวลสู้ลิ้นรังนกเขานุ่มแล้วอร่อยอร่อย
ค่ะ อ่ะ จริง ค่ะ บอกเลยใช่
นะ
อร่อยอันนี้ confirm นะคะและคุณผู้ชมได้ประโยชน์เต็มๆทุก
อร่อย อร่อย
ครับ
คำตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย
เป๊กบอกเลยนะว่าเป๊กก็เคยเดินโลตัสบิ๊กซีกูเม่มาร์เก็ตท็อปฟู้ดแลนด์ซีเจแม็กแวลูไอคอนสยามร้านขายยานะฟาร์มแม็กโกโอ้เยอะอะแต่คุณจะไม่ได้ราคานี้
ค่ะ อ่ะพี่แป๊กจะเห็น อ่ะ เยอะ ไม่ได้ราคานี้
ไม่ได้ราคานี้จ้ะ
ใช่
วันนี้ได้ราคานี้ในรายการคุยแซ่บเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราภูมิใจที่จะขายใครที่ยังไม่ได้คว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะหยิบมาสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเลยแล้วง่ายมากปุ๊บไลน์เด้งปุ๊บพิมพ์เลยว่าเอากี่ชุดนะตอนนี้ซื้อสองแถมสอง
ค่ะ บอกเลย ใช่แล้วส่งฟรีด้วยนะคะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยย้ำคุณผู้ชม
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่มอีกแค่ หนึ่งร้อย ชุด หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วบอกรับโปรในรายการข้างนอกไม่ได้ราคานี้นะ
เฮ้ยชนขวด
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
ชนขวด
ชนขวด
มา
เฮ้ยชน
นี่ค่ะ
เฮ้ย
ไว้
นี่ค่ะอ๋อ
ชนขวดเย้
นี่เลยนี่เลย
ขอบคุณมากครับคุณเนสคร
สุขภาพดีรับปีใหม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงหน้า
ะ
ค่ะดูรายการคุยแซ่บshow เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมฟังเพลงเสียงมิวสิกนะคะ ใน YouTube ค่ะ
ฝากด้วยครับ